สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับนี่ อี พี ที่สามครับช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์ดังเลยนะครับก็มีพรีเซนเตอร์ระดับโลกเราใส่อยู่นะครับจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับเอ่อตัวนี้ก็คือ AMIRI jeans นะครับเป็นแบรนด์ดังค่อนข้างดังเลยแหละครับแล้วก็ทรงเท่ๆสวยๆนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งว่าทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ลูกค้าจากกรุงเทพ
ครับ อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ ปีนี้ปีหกสี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ดังเอ่อค่อนข้างจะดังเลยแหละในในฝั่งตะวันตกเนาะแต่ว่าคนไทยก็ชอบตอนนี้นะ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยแหละ ชื่อ AMIRI jeans นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจากกรุงเทพมหานครส่งมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขให้นะครับ มีเอ่อค่อนข้างจะใหญ่อะแล้วก็ผ้าค่อนข้างจะยืดมากๆเลยนะครับ แต่ว่ากางเกงเอ่อของแบรนด์นี้ค่อนข้างจะใส่สบายนะครับสวมใส่สบายแต่ว่าทรงไม่ได้ลูกค้ารู้สึกได้ตัวใหญ่มาอะไรประมาณนั้นนะครับช่างหนึ่งก็ทำการเก็บทรงเข้าไปอีกสองนิ้วเก็บเอวนะครับแล้วก็เก็บเป้าให้อีกนะครับตัดความยาวนะครับรีเซ็ตทรงให้ใหม่นะครับที่มีปัญหาที่คุยงานกับลูกค้าไว้นะครับก็จัดให้หล่อๆครับมาถึงมือช่างหนึ่งแล้วใส่แล้วหล่อแน่นอน ตะเข็บแจ่มแจ่มทุกอย่างจะยืนพื้นเดิมให้มากที่สุดนะครับป้ายเป้ยลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าบอกให้ช่างเย็บแบบที่ลูกค้าต้องการให้นะครับทั้งสองจุดเลยนะครับตัวนี้มีการประกอบแล้วก็เข้าเอวให้นะครับ เออ คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่มีการไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนะลูกค้าไปสวมใส่นะนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับ อี พี สาม ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไปช่างหนึ่งก็ติดให้นะครับตอนแรกเขาเป็นของเขาเองเนี่ยเขาเขาเขาก็เหมือนกับแค่สอยมาจนสี่มุมแค่นั้นเองนะจุดตรงนี้เนี่ยแล้วก็ส่วนนี้ก็คือเย็บบนล่างเท่านั้นเองแต่ลูกค้าบอกว่าให้เย็บใหม่ทั้งหมดให้ ลูกค้าหน่อยช่างหนึ่งจัดให้นะครับตัวนี้จะมีดามตรงที่ปลายขาด้วยนะเออช่างหนึ่งพอทำเสร็จช่างก็เช็คดูนะ ลูกค้าเอวประมาณสามสิบสองครับตัวนี้ทำเล็กกว่าสามสิบสองสักหน่อยหนึ่งเวลาลูกค้าไปสวมใส่จะพอดีเป๊ะ เออประมาณนี้แล้วก็มีการตัดต่อความยาวอย่างที่เห็นนะครับ ลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้ว่ากางเกงหรือเสื้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการแก้ไขทรงนะครับโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้เลยศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าห้าหรือจะ add ไลน์เบอร์นี้รบกวนส่งไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอเอ่อสั้นๆก็ได้นะครับมาให้ช่างหนึ่งดูว่าเสื้อกางเกงหรือว่าเอ่อ ตัวตัวไหนอ่ะกางเกงหรือเสื้อตัวไหนอ่ะ อยากแก้ไขทรงส่งมาให้ช่างหนึ่งดูก่อนแล้วก็ บอกปัญหามาว่ามีปัญหาส่วนไหนหรือว่าถ่ายรูปภาพนิ่งก็ได้หน้าตรงก็ได้ ก็ ช่างหนึ่งก็จะประเมิน นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยประกอบเข้าเรียบร้อย ทุกอย่างจะ original เหมือนเดิมนะครับสะโพกสะโพกตะเข็บ ด้านหลังด้านหลังตรงเนี้ย จะใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด
เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงแบรนด์ดังระดับ โลกเลยนะครับพรีเซนเตอร์ระดับโลกใส่นะครับ แล้วก็เอ่อช่างหนึ่งทำการ แก้ทรงนะทั้งตัวแหละนะครับ เก็บเอวไล่ทรงตัดต่อปลายขา แล้วก็เอ่อมีดามตรงหัวเข่าพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็มีตัดเป้าขึ้นไปด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงาน ลูกค้าจากกรุงเทพมหานครครับ AMIRI jeans นะครับเป็นแบรนด์สุดเท่นะครับช่างหนึ่งเก็บ เนียนๆให้นะ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แต่ผ้ารุ่นนี้มันค่อนข้างจะยืดแล้วยืดย้วย ยืดแล้วก็ย้วยด้วยนะ มันมันถามว่าย้วยเลยไหมมันก็ไม่ได้ย้วยเลยนะ แต่ว่าคือแบบมันสามารถเก็บให้พอดีพอดีตัวเป๊ะเลยได้เพราะว่ามันใส่แล้วไม่อึดอัดนะครับผ้ามันจะใส่สบายมากๆ แล้วก็ตะเข็บด้านในจะมีการกุ้นหมดเลย นี่คือแบรนด์นี้จะเย็บแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะ จะกุ้นหมดเลย เนี่ย ข้างๆนะครับจะกุ้นหมดเลยนะครับ ปลายขาตรงไอ้ตรงตรงเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะของเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเอ่อ AMIRI นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเสริมผ้าพิเศษเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันขาด เออจริงๆมันโชว์นะโชว์เนื้อเนื้อเนื้อหัวเข่าแต่ลูกค้าไม่ต้องการโชว์นะครับแค่หนึ่งก็เก็บเป้าให้เรียบร้อยนะครับเป้าขึ้นอีกประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ความยาวก็ ตัดต่อแจ่มๆเลยนะครับนี่คืองานของช่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่สังเกตไม่รู้ครับว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นคืองานของช่างหนึ่งครับขอบคุณมากๆนะครับช่างหนึ่ง จัดส่งให้นะครับพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับรอรับจริงๆหล่อๆได้เลยใส่พอดีตัวแน่นอนครับสวัสดีครับ